Ladies and gentlemen, go.
พี่น้องครับเพิ่นว่าอย่าสุไลความมั่นพงพันพี่น้องเก่า อย่าฝ่าวลืมพี่น้องไปย่อย่องผู้อื่นดีครับ เฮามาพากันสร้างทางอีสานให้เฮืองหุ่ง ซุ่มพอลุงแม่ป้าเพิ่นค่อยถ่าคู่สุคนตัวครับพี่น้องครับ10 นิ้วของบักหลามอดบึงชุแบกราบสวัสดีครับพอลุงแม่ป้าอ่าวอาคูสุคนครับพอตู่แม่โซนอายไส้ใหญ่พีครับ ตอนรับพี่น้องบรรเทาเข้าสู่กับช่องมิสเตอร์มอสเมืองชุมแพครับ มื้อนี้เวลาดีโอกาสอำนวยครับผมหยิบเอาประวัติความเป็นมาในการตั้งบ้านตั้งเมืองของจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าที่รู้จักกันในนามว่าจังหวัดโคราชเมืองโคราชนั่นแหละครับพี่น้องครับ ซึ่งก็เป็นประตูสู่ดินแดนอีสานบ้านของเฮาครับพี่น้องครับ จังหวัดนครราชสีมานี่ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลที่สุดในประเทศไทย มีประชากรมากเป็นอันดับที่2ของประเทศรองจากกรุงเทพมหานครครับ สื่อเมืองนครราชสีมานั้น มาปรากฏเป็นบทความเทือแรกเป็นเมืองพระยานคร ในการปฏิรูปการปกครองในสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ซึ่งพื้นที่เดิมเพิ่นว่าตั้งอยู่ที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับบัดทีนี้เวลาต่อมาในช่วงรัชสมัยของพระนารายณ์มหาราชก็ทรงมีรับสั่งให้ย้ายเมืองนครราชสีมา ย้ายมาตั้งอยู่บนพื้นที่ปัจจุบันนี้ของเมืองนครราชสีมาซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2199 ฮอดปีพ.ศ. 2231 ครับพี่น้องครับ มาบัดทีนี้ครับผมสิได้พาพี่น้องบ้านเฮาย้อนกลับไปขยายความให้มันชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับประวัติของจังหวัดนครราชสีมาแต่เข้าตะกอนมีความเป็นมาจังใดเชิญพี่น้องติดตามรับฟังได้นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปครับพี่น้องครับ ผมพาพี่น้องย้อนไปในช่วงปลายของกรุงศรีอยุธยาครับพี่น้องครับ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั่นครับทรงเห็นว่า นครราชสีมามีความสำคัญทางด้านยุทธศาสตร์เนื่องจากว่าเป็นเมืองหนาด่านของอยุธยาซึ่งได้ติดกับพรมแดนลาวล้านช้าง เพิ่นก็จึงโปรดให้ย้ายเมืองนครราชสีมาจากเดิม ก็คือเมืองโคราคะเดิมนี่ครับ และก็เมืองเสมาเดิมนี่ครับ มาสร้างเมืองใหม่ขึ้นอยู่บนพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมาในปัจจุบันนี้แหละครับ โดยการวางผังเมืองนั้นเพิ่นได้มอบหมายหน้าที่ให้กับเดอลามาวิศวกรชาวฝรั่งเศส คันซึ่งแม้ว่าพี่น้องบ้านเฮาฟังอยู่ตอนนี้คือสิได้งงครับว่าเอ้า เป็นหยังคือจังให้วิศวกรชาวฝรั่งเศส มาเป็นผู้ที่วางผังเมือง ก็เนื่องจากว่าในช่วงของพระนารายณ์มหาราชนั่นนะครับ มีชาวต่างชาติหลายผู้หลายคนครับบ่ว่าสิมาจากประเทศฝรั่งเศสมาจากฮอลันดาฮอลแลนด์แน่หรือจะเป็นโปรตุเกสแน่ครับเพิ่นมาล่าอาณานิคม หลายคนมีความสามารถในด้านใด พระมหากษัตริย์ในช่วงขณะนั้น เพิ่นก็อาจจะเอื้อนมาใส่ให้เหตุการณ์เหตุงานซอยพระเนตรพระกันของเพิ่นครับ ก็เช่นเดียวกับเดอลามานี่แหละครับซึ่งเข้ามาในช่วงของพระนารายณ์มหาราช เมืองโคราชจะมีการเปลี่ยนแปลงการย้ายเมืองใหม่ เพิ่นก็จึงได้ใส่ให้กับเดอลามาเนี่ยครับซึ่งเป็นวิศวกรชาวฝรั่งเศสเนี่ยครับ มาวางผังเมืองให้ ซึ่งการวางผังเมืองของเดอลามาครับก็เป็นรูปตารางสี่เหลี่ยมผืนกว้างๆขนาด 1,000 เมตร ยาว 1,100 เมตรมีกำแพงเมืองขนาดใหญ่ตามแบบตะวันตก มีป้อมค่ายหอรบ ซึ่งหลังจากวางผังเมืองเสร็จเรียบร้อยแล้ว สมเด็จพระนารายณ์มหาราชก็ทรงร่วมซื้อเมืองคำวานโคลาคะและก็เมืองเสมานี่ครับและก็ได้ต้อมใส่กันใหม่และกับพระราชทานนามเมืองใหม่ให้ว่าเมืองนครราชสีมานับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาซึ่งตรงกับปีพุทธศักราช 2217 ครับพี่น้องครับ และก็ทรงแต่งตั้งให้พญายมราชหรือสัง เป็นเจ้าเมืองครองเมืองนครราชสีมาครับพี่น้องครับ บัดที่นี่มีจดหมายเหตุที่บันทึกไว้จากซีมองเดอลาลูแบครับ จดหมายเหตุจากลาลูแบนี่เพิ่นบอกว่าเมืองโคราชสีมานี่ครับเป็นเมืองใหญ่หนึ่งใน7มณฑล ที่ตั้งอยู่ติดกับชายแดนราชอาณาจักรสยามกับลาว มีเมืองบริวารทั้งเบิด5เมืองนำกันครับ ได้แก่เมืองนครจันทึกหรือว่าเมืองสีคิวครับ ต่อมากับเมืองชัยภูมิเมืองพิมายเมืองบุรีรัมย์และกับเมืองนางรองครับพี่น้องครับ บัดที่นี่เวลาล่วงมาฮอดช่วงสมเด็จพระเพทราชาทรงยึดอำนาจในปีพ.ศ. 2231 ครับ พระยายมราชหรือสังนั่นเจ้าเมืองนครราชสีมาคนเดิมนั้นครับ ที่เพิ่นได้ถูกแต่งตั้งจากพระนารายณ์มหาราชนั่นเพิ่นเกิดการแข็งเมือง บ่ได้เข้าไปถือน้ำพิพัฒน์สัตยากับพระเพทราชา บาดที่นี่ฝ่ายกรรมของพระเพทราชาเองครับ เพิ่นก็จึงส่งทัพเข้ามาล้อมรอบเมืองนครราชสีมาในปีพ.ศ. 2232 แต่ก็บ่ได้เกิดความสำเร็จได้ครับ ทัพของพระเพทราชานั้นพ่ายแพ้ถอยทัพออกไป พระเพทราชาเพิ่นก็จึงส่งทัพมาอีกเทื่อหนึ่งในปีต่อมา และก็สามารถยึดเมืองนครราชสีมาได้ในที่สุดครับ พระยายมราชสังนั้น ได้หลบหนีไปที่เมืองนครศรีธรรมราชแดนทางปักใต้พุ่นครับ จากนั้นเวลาล่วงมาฮอดปีพ.ศ. 2241 ครับ ชาวเมืองในนครราชสีมาผู้หนึ่งชื่อว่าบุญกวงครับพร้อมกับพรรคพวกอีก28คน สามารถยึดอำนาจในเมืองนครราชสีมาได้จากเจ้าเมืองใหม่ และก็นำไปสู่กบฏบุญกวง พระเพทราชาเพิ่นหูคว่ำ ก็จึงทรงยกทัพเขาล้อมเมืองนครราชสีมาอีกเทื่อหนึ่งแต่ว่าเทื่อนี้กินเวลายืดเยื้อโดนพอสมควรครับเวลาล่วงไปฮอด3 ปีน้ำกัน ฝ่ายอยุธยาก็ยังบ่สามารถยึดเมืองนครราชสีมาได้ บาดที่นี่เพิ่นก็เลยออกอุบายครับ ออกอุบายโดยการผูกหม้อดินระเบิดไว้กับเว้าจุฬา แล้วก็ให้ชักเว้าจุฬานี่ลอยขึ้นไปให้ไปตกอยู่ที่เมืองนครราชสีมา เพื่อให้เกิดเพลิงไหม้ จนกระทั่งเจ้าเมืองนครราชสีมาเพิ่นได้ออกอุบายให้บุญกวงและพรรคพวกนี้ ยกทัพไปตั้งรับอยู่ที่ลพบุรี ทัพหลวงได้เข้าตีกับทัพบุญกวงจนเกิดความพ่ายแพ้ ในขณะที่พงศาวดาร ฉบับพันจันทนุมาตรเพิ่นได้บอกไว้ว่า หลังจากทัพหลวงของกรุงศรีอยุธยาได้ชัยชนะแล้ว ฝ่ายกำของบุญกวงและพรรคพวกก็ได้หลบหนีออกจากเมืองนครราชสีมาไป บัดที่นี่เวลาล่วงมาฮอดก่อนที่กรุงศรีอยุธยาสิได้แตกพ่ายแตกเมืองเสียเมืองครั้งที่สอง เมื่อปีพ.ศ. 2309ครับพี่น้องครับ กรมหมื่นเทพพิพิธพระโอรสในพระเจ้าบรมโกศเพิ่นได้เสด็จจากหัวเมืองชายทะเลเบี่ยงทิศตะวันออก มาเกี่ยกล่อมให้พญานครราชสีมานั้น ให้การสนับสนุนแก่พระองค์ในการกอบกู้กรุงศรีอยุธยาจากการล้อมของพม่า แต่พระยานครราชสีมานั้นบ่ยินยอมดีด้วยเด้ครับ กรมหมื่นเทพพิพิธนั้น เพิ่นจึงทรงสั่งให้เจ้าประยงผู้เป็นราชโอรสนั้น และหลวงมหาพิชัย ลักลอบนำกองกำลังเข้าไปตีเมืองนครราชสีมา และกระทำการลอบสังหารพระยานครราชสีมาจนเกิดความสำเร็จ ซึ่งกรมหมื่นเทพพิพิธนั้น สามารถเข้ายึดเมืองนครราชสีมาได้แต่ว่าเป็นเวลาบ่โดนครับ น้องชายของผู้เป็นเจ้าเมืองนครราชสีมาคนก่อนนั่นครับ ก็คือหลวงเพ่ง เพิ่นได้หลบหนีไปอยู่ที่เมืองพิมายครับ เพื่อขอความซอยเหลือจากพระพิมายผู้เป็นเจ้าเมืองพิมายนั่นครับ มาทำการยึดเมืองนครราชสีมาขึ้นจากกรมหมื่นเทพพิพิธ พระพิมายและหลวงแพ่งครับ ได้ยกทัพจากเมืองพิมาย เข้ามาสามารถยึดเมืองนครราชสีมาได้จนเกิดความสำเร็จ และจับกลุ่มกรมหลวงเทพพิพิธ พระพิมายได้ทรงไว้พระชนชีพกรมหมื่นเทพพิพิธ และอัญเชิญกรมหมื่นเทพพิพิธนั้น ไปประทับอยู่ที่เมืองพิมาย ส่วนหลวงแพ่งนั้น ต่อมาก็ได้เป็นพระยานครราชสีมาสืบต่อจากผู้เป็นอ้ายครับพี่น้องครับ บัดที่นี้เวลากะล่วงมาฮอดกรุงธนบุรีครับพี่น้องครับ หลังจากที่กรุงศรีอยุธยาได้ล่มสลายไป หรือว่าเสียกรุงครั้งที่สองในปีพ.ศ. 2310 ครับพี่น้องครับ เจ้าเมืองพิมาย ซึ่งตอนนั้นได้ยกเมืองพิมายให้กับกรมหมื่นเทพพิพิธขึ้นเป็นเจ้าพิมาย เวลาต่อมาก็เกิดชุมนุมเจ้าพิมายขึ้นครับ โดยเจ้าพิมายกรมหมื่นเทพพิพิธนั้นทรงแต่งตั้งให้เจ้าพิมายเดิม เป็นเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์หรือว่าพิมายนี่ครับ ได้ทำการยกทัพเขาลอบสังหารเจ้าพระยานครราชสีมาหรือว่าหลวงแพ่งณตอนนั้นชุมนุมเจ้าพิมายนี่ครับ มีเขตอำนาจตั้งแต่สระบุรีขึ้นไปจดเขตแดนอาณาจักรล้านช้าง ซึ่งก็เป็นหนึ่งในชุมนุมต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากการเสียกรุงศรีอยุธยา โดยมีกรมหมื่นเทพพิพิธหรือเจ้าพิมายเป็นผู้นำ ในช่วงปีพ.ศ. 2311 ครับหลังจากที่สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงตีค่ายโพสามต้นแตกแล้ว ม่องยาปลัดทัพไฟพม่า ได้หลบหนีมาเขาอยู่กับพวกชุมนุมพิมาย สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีจึงยกทัพติดตามมาตีชุมนุมเจ้าพิมาย ฝ่ายกำเจ้าพิมายให้เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ตั้งรับอยู่ที่ด่านจอหอ ซึ่งปัจจุบันก็คือตำบลจอหออำเภอเมือง และให้พระยาวรวงศาธิราช บุตรชายของเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์นั้นตั้งทัพอยู่ที่ด่านขุนทด ทัพหลวงของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี สามารถยกทัพเข้ามายึดค่ายของพระยาสุริยวงศาหรือเจ้าพิมายได้ที่ด่านจอหอ เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ถูกจับกุมและประหารชีวิต ส่วนฝ่ายกำของพระราชวรินทร์หรือว่าท่องดวงซึ่งต่อมาก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเด้อครับเด้อ พระราชวรินทร์ท่องดวง กับพระมหามนตรีบุญมาผู้เป็นน้องชาย สามารถเขายึดค่ายของพระยาวรวงศาธิราชได้ที่ด่านขุนทดเป็นความสำเร็จ เมื่อทัพทั้งสองของฝ่ายกำเมืองพิมายพ่ายแพ้ต่อกรุงธนบุรี เจ้าเมืองพิมาย ก็ได้หลบหนีออกจากพิมายไปยังลาวล้านช้าง แต่เวลาต่อมา ขุนชนะก็สามารถจับตัวเจ้าพิมายมาถวายต่อพระเจ้ากรุงธนบุรี ฝ่ายกำพระเจ้ากรุงธนบุรีนั้น ได้ทรงสำเร็จโทษเจ้าพิมาย และก็ได้แต่งตั้งให้ขุนชนะเป็นพระยากำแหงสงคราม ครองเมืองนครราชสีมาสืบต่อมา นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาบัดนี้ครับ ชุมนุมเจ้าพิมาย จึงสิ้นสุดลงและนครราชสีมา จึงได้เข้ามาอยู่ภายใต้การปกครองของกรุงธนบุรีครับพี่น้องครับ ซึ่งในสมัยกรุงธนบุรีนั้นก็มีปรากฏพระนามของเมืองนครราชสีมา ได้แก่พระยากำแหงสงครามหรือขุนชนะ และพระยานครราชสีมาหรือปินครับพี่น้องครับ บัดที่นี้เมื่อสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเพิ่นได้ทรงยกทัพไปอาณาจักรล้านช้างเพื่อตีกรุงเวียงจันทน์เมื่อปีพ.ศ. 2321 นั้น เจ้าพระยานครราชสีมาปินครับได้เป็นแม่ทัพนา ปีพ.ศ. 2323 สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีให้พระยากำแหงสงครามหรือว่าขุนชนะ ย้ายไปรับราชการที่ธนบุรีและก็แต่งตั้งให้หลวงนายฤทธิ์หรือว่าท่องอินครับ เป็นพระยาสุริยะอภัยท่องอินเป็นเจ้าเมืองนครราชสีมาสืบต่อมาครับพี่น้องครับ บัดที่นี่ในช่วงปลายของรัชสมัยของพระเจ้ากรุงธนบุรีครับเมื่อมีการเกิดกบฏของเจ้าพระยาสวรรค์ขึ้น พระยาสุริยะอภัย เจ้าเมืองนครราชสีมานั่น ก็ได้นำกำลังทหารของนครราชสีมาเข้าไปควบคุมสถานการณ์ที่กรุงธนบุรีไว้ก่อน บัดที่นี้เจ้าพระยาจักรีและเจ้าพระยาสุรศรี ก็ยกทัพกลับมาจากกัมพูชา และสามารถปราบปรามกบฏต่างๆที่เกิดขึ้นในกรุงธนบุรีณตอนนั้นได้และก็เกิดการเปลี่ยนแปลงแผ่นดิน พระยาจักรีได้สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงเปลี่ยนเมืองหลวงจากกรุงธนบุรี ย้ายข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยามาอยู่ที่กรุงเทพมหานครตั้งเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ครับพี่น้องครับ บัดที่นี่ในช่วงสมัยต้นรัตนโกสินทร์บัดนี้ครับ ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเพิ่นก็ได้ทรงแต่งตั้งให้พระยานครราชสีมาเที่ยงซึ่งเพิ่นเป็นบุตรชายของเจ้าพระยานครราชสีมาปินครับเป็นเจ้าเมืองนครราชสีมา และเมื่อสยาม ได้มีอำนาจเหนือหัวเมืองประเทศสลาดลาวล้านช้างแล้ว ก็เฮ็ดให้เมืองนครราชสีมานี่ มีบทบาทสำคัญขึ้นหลายเลยล่ะครับโดยในฐานะนั้นก็คือเป็นช่องทางในการสื่อสารระหว่างส่วนกลางที่เกิดขึ้นจากกรุงเทพไปยังประเทศสลาดลาว เมืองนครราชสีมาก็จึงถูกยกฐานะขึ้นเป็นหัวเมืองสั้นเอก เจ้าเมืองนครราชสีมาก็จึงมีอำนาจในการสอดส่องดูแลประเทศสลาดทั้งสามเมืองอันได้แก่เวียงจันทน์นครพนมและจำปาสัก รวมถึงหัวเมืองเขมรป่าดงอีกพร้อมนะครับพี่น้องครับ วันละเวลาก็ได้ล่วงเลยไปเรื่อยๆครับบัดนี้ครับมาถึงช่วงรัชกาลที่2เมื่อปีพ.ศ.
1362 ครับ ได้เกิดกบฏไอสาเกียรติงงขึ้นที่อาณาจักรล้านช้างจำปาสัก มีรับสั่งให้พระยานครราชสีมาเที่ยงนำกองทัพไปปราบกระจนสามารถปราบได้อย่างราบคาบแหละครับ จนผู้ดำรงตำแหน่งเจ้าเมืองนครราชสีมาคนต่อมาจากเจ้าพระยานครราชสีมาเที่ยงนั่นก็คือเจ้าพระยานครราชสีมาทองอินครับ ซึ่งเพิ่นเป็นบุตรบุญธรรมของเจ้าพระยานครราชสีมาปิ่นเด้อครับพี่น้องครับ และในช่วงสมัยของรัชกาลที่3บัดนี้ครับปีพ.ศ. 2369 ขณะที่เจ้าพระยานครราชสีมาทองอิน กับพระปลัดเมืองนครราชสีมากำลังอยู่ในราชการที่เมืองขุขันอยู่นั่น เจ้าอนุวงศ์ ยกทัพลาวเข้ามายึดเมืองนครราชสีมาได้ แล้วก็ส่งกวดตอนชาวเมืองนครราชสีมาไปที่เวียงจันทร์ พระยาพรหมยกกระบัดเมืองนครราชสีมา จึงจำเป็นต้องย่อมจำนนต่อเจ้าอนุวงศ์ ส่วนฝ่ายกรรมของพระปลัดเมืองนครราชสีมา เมื่อได้หูข่าวทราบข่าวว่าฝ่ายลาวเข้ามายึดเมืองนครราชสีมาได้แล้วก็ฟ้าวกลับมาจากทัพที่ไปทำราชการอยู่ที่เมืองขุขันนั่น กลับมาที่เมืองนครราชสีมา ทำเสแสร้งทำที่ว่าจะเข้าสวามิภักดิ์ต่อเจ้าอนุวงศ์ พระปลัดเมืองพระยาพรหมยกกระบัด จึงได้นำเอาชาวบ้านนครราชสีมา ออกติดตามเจ้าอนุวงศ์ไปจนถึงทุ่งสำลิด ซึ่งก็เป็นตำบลทุ่งสำลิดอำเภอพิมายณปัจจุบันนี้แหละครับพี่น้องครับ พระปลัดเมืองและพระยาพรหมจึงนำกองกำลังชาวนครราชสีมา ได้ทำการโจมตีกับฝ่ายลาว ในขณะที่คุณหญิงโม ภริยาของพระปลัดเมือง นำทัพของแม่ยิ่ง ถืออาวุธเป็นกระบองและหลาวแหลมซึ่งทำจากไม้ไผ่นั้น ทำการต่อสู้กับฝ่ายลาวอย่างอาถรรพ์ นำไปสู่วีรกรรมทุ่งสำลิด ส่วนนางสาวบุญเหลือ บุตรีของหลวงเจริญกรมการเมืองผู้น้อย ได้แล่นนำเอาคบเพลิงไปจุดชนวนเกวียนบรรทุกกระสุนดินดำ ทำให้เกิดระเบิดอย่างรุนแรง นางสาวบุญเหลือเพิ่นได้ย่อมสละชีพเพื่อเป็นการป้องกันคนส่วนหลายของเมืองนครราชสีมาเอาไว้ได้ เหตุการณ์วีรกรรมที่ทุ่งสำลิดนั้น ทำให้เจ้าอนุวงศ์ต้องถอยทัพกลับไป โดยให้เจ้าโถงผู้เป็นหลานนั้นตั้งมั่นอยู่ที่เมืองพิมาย บัดเวลาต่อมาปีพ.ศ. 2370 ครับ คุณหญิงโม่จึงได้รับการปูนบำเหน็จแต่งตั้งให้เป็นท้าวสุรนารี ในเวลาต่อมา กรมพระราชวังบวรมหาศักดิพลเศรษฐ์เพิ่นก็ได้ยกทัพมาตั้งมั่นอยู่ที่นครราชสีมา ฝ่ายพระยานครราชสีมาทองอินครับได้เข้าเฝ้ากรมพระราชวังบวร กรมพระราชวังบวรนั้นเพิ่นมีบรรทุนให้เจ้าพระยานครราชสีมาทองอิน ได้อยู่ฟื้นฟูเมืองนครราชสีมาให้กลับขึ้นมาเจริญรุ่งเรืองดังเดิม ส่วนฝ่ายของพระยาราชสุภาวดีสิงห์เพิ่นก็สามารถเข้าตีทัพของเจ้าถงได้แตกพ่ายอยู่ที่เมืองพิมายกลับขึ้นมาได้เป็นอย่างดี และหลังจากนั้นบ่โดนครับพี่น้องครับ เมื่อเจ้าพระยานครราชสีมาทองอินครับ เพิ่นได้ถึงแก่กรรมแล้ว พระพรหมบริลักษ์หรือเกต บุตรชายคนโตของเจ้าพระยาบดินทร์เดชานั่น ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองนครราชสีมาคนต่อมา บัดช่วงเวลาผ่านไปเรื่อยๆครับ เมื่อว่างเว้นจากศึกสงครามแล้ว เมืองโคราชหรือว่าเมืองนครราชสีมานั่นครับ ก็ได้ฟื้นโตขึ้นมาใหม่ กลายเป็นชุมทางการค้าที่สำคัญ ในการติดต่อระหว่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคกลาง โดยมีกองเกวียนกองคาราวานการค้าทั้งขนาดน้อยขนาดใหญ่ ผ่านบ่ได้หยุดหย่อนล่ะครับ และก็พากันหยุดพักอยู่เสมอล่ะครับ ในช่วงนั้นก็ได้ จนทำให้มีผู้คนได้เข้ามาอาศัยอยู่ที่เมืองโคราชเมืองนครราชสีมานี่หลายขึ้นเรื่อยๆล่ะครับพี่น้องครับ บัดที่นี้เวลาล่วงมาฮอดรัชกาลที่4ครับ บาทหลวงบัลละกัวครับ เพิ่นได้เขียนว่าตัวเมืองโคราชนี่ครับล้อมรอบไปด้วยกำแพงตั้งอยู่บนที่ราบสูง เดินทางจากบางกอกนี่ต้องใช้เวลาอยู่6 มื้อนำกัน โดยไต่ระดับสูงขึ้นไปตามเส้นทางดงพญาไฟ มีประชากรชาวโคราชนี่อยู่ประมาณ 60,000 คนเพิ่นว่าจังซั่น ครึ่งหนึ่งนี่เป็นคนสยาม อีกครึ่งหนึ่งนี่เป็นคนเขมร และในตัวเมืองโคราชนี่ครับมีประชากรอยู่ 7,000 คน มีคนจีนจักประมาณ700 คนว่าซั่นครับ ในโคราชนี่มีเหมืองแร่ทองแดง มีโรงหีบอ้อย มีสินค้าต่างๆ ยังเขา ยังง่าซาง ยังหนังสัตว์ เขาสัตว์ ไม้เต็ง และก็อบเชยครับพี่น้องครับ บัดทีนี้ในรัชกาลนี้แหละครับ เจ้าพระยานครราชสีมาเกตครับ เพิ่นได้เลื่อนขั้นเป็นเจ้าพระยามุขมนตรีเกต และเจ้าเมืองนครราชสีมาคนต่อมาก็คือพระยานครราชสีมาแก้ว ซึ่งเพิ่นก็เป็นบุตรชายคนรองของเจ้าพระยาบดินทร์เดชานั่นแหละครับพี่น้องครับ หลังจากนั้นพระยานครราชสีมาแก้ว เวลาต่อมาเพิ่นก็ได้เลื่อนขึ้นเป็นเจ้าพระยายมราชแก้ว และเจ้าเมืองคนต่อมาของโคราชก็คือเจ้าพระยานครราชสีมาเมฆ ซึ่งเพิ่นก็เป็นบุตรชายคนโตของเจ้าพระยานครราชสีมาทองอินครับพี่น้องครับ บัดที่นี้เวลาล่วงมาฮอดในช่วงรัชกาลที่5ครับ พระยานครราชสีมาเมฆนั่น เพิ่นได้เป็นแม่ทัพไปซอยในการปราบจีนฮ่ออยู่ที่เมืองหนองคาย และต่อมาก็ได้มีการจัดตั้งมณฑลนครราชสีมาขึ้น เพื่อเป็นการสะดวกต่อการควบคุมดูแลหัวเมืองในบริเวณใกล้เคียง ซึ่งก็ถือว่าเป็นมณฑลแรกของสยามประเทศของเฮาครับ มีพระยานครราชสีมากาด สิงหเสนี ซึ่งเพิ่นเป็นบุตรเขย หรือว่าเป็นลูกเขยของเจ้าพระยานครราชสีมาเมฆครับพี่น้องครับ เป็นผู้ว่าราชการคนแรกของนครราชสีมา มีการจัดตั้งกองทหารประจำมณฑลตามหลักสากล มีการจัดตั้งโรงเรียนนายร้อยตำรวจที่จังหวัดนครราชสีมา มีการสร้างทางรถไฟจากกรุงเทพผ่านอยุธยา สระบุรี ดงพญาไฟ เข้าสู่นครราชสีมา จนทำการเปิดเดินรถไฟหลวง สายกรุงเทพนครราชสีมา ได้เป็นความสำเร็จครับพี่น้องครับ ซึ่งณตอนนั้นการคมนาคม การติดต่อกันนี่ก็ถือว่าสะดวกสบายหลายขึ้นกว่าเก่าล่ะครับ บัดทีนี้ในช่วงเดียวกันนั้นครับ ประเทศฝรั่งเศสได้เข้ามามีอำนาจเหนือคาบสมุทรอินโดจีนครับ เฮ็ดให้สยามประเทศของเฮานี่จำเป็นต้องเร่งการพัฒนาอย่างรวดเร็วครับ โดยเฉพาะแล้วในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ ช่วงรัชกาลที่ 6 บัดนี้ครับ ได้มีการจัดตั้งกรมขนส่งทางไปรษณีย์ทางอากาศ และก็มีสายการบินระหว่างกรุงเทพนครราชสีมา มีการขยายเส้นทางรถไฟสายอีสาน จนสามารถขยายเส้นทางการเดินทางรถไฟ จากนครราชสีมาไปยังขอนแก่น และนครราชสีมาไปถึงจังหวัดอุบลราชธานีได้ครับพี่น้องครับ บัดที่นี้เวลาเดินทางมาถึงช่วงสมัยของรัชกาลที่ 7 ครับ หลังจากยุคการเปลี่ยนแปลงการปกครองของปีพ.ศ. 2475 หลังช่วงการเปลี่ยนแปลงการปกครองนี้ พระองค์เจ้าบวรเดชครับ ได้รวบรวมกองกำลังทหารจากมณฑลนครราชสีมาเป็นหลักครับ ร่วมกับพันเอกพญาศรีสิทธิสงครามครับ ได้ทำการต่อสู้กับคณะผู้เปลี่ยนแปลงการปกครอง คณะผู้ก่อการนี้ครับ ได้ยกกองกำลังจากนครราชสีมาเข้ามาล้อมกรุงเทพเอาไว้ แต่เมื่อมีการต่อสู้แล้ว ในที่สุดครับ ก็ต้องถอยทัพกลับไป และประสบต่อความพ่ายแพ้ เนื่องจากว่าเจ้าของนั้นมีกองกำลังที่น้อยกว่า เหตุการณ์ในเทื่อนี้ครับ ทำให้พันโทหลวงพิบูลสงคราม ผู้บัญชาการกองกำลังผสมฝ่ายรัฐบาล ณ ขณะนั้น มีอำนาจในการควบคุมกองกำลังทหารหลายขึ้นกว่าเก่า และก็ได้มีอำนาจทางการเมือง และจัดตั้งรัฐบาลทหารได้ในเวลาต่อมาเด้ครับพี่น้องครับ บัดทีนี้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ กองกำลังทหารในสังกัดของมณฑลทหารบกที่ 3 นครราชสีมานั้น ก็ได้ทำการร่วมรบในกรณีพิพาทอินโดจีน กองทัพไทยสามารถยึดดินแดนกลับคืนมาได้บางส่วนเป็นการชั่วคราว หลังสงครามยุติแล้ว ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ก็ได้ให้ความซ่อยเหลือในการสร้างถนนมิตรภาพขึ้น จากสระบุรีไปฮอดนครราชสีมา ซึ่งก็ถือว่าเป็นทางหลวงที่ได้มาตรฐานที่สุดในประเทศไทยในขณะนั้นก็ว่าได้ครับพี่น้องครับ จนเวลาล่วงมาฮอดสงครามเวียดนาม ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ก็ได้ขอใช้นครราชสีมานั้นเป็นฐานบัญชาการการรบ มีการสร้างฐานการบินโคราช และต่อมาไทยก็ได้เปลี่ยนให้เป็นกองบินที่ 1 ซึ่งเป็นฐานกำลังรบทางอากาศหลักของกองทัพอากาศไทยในปัจจุบันครับพี่น้องครับ โดยมีเครื่องบิน F-16 ประจำอยู่ 2 ฝูงบินนำกันครับ ในปี พ.ศ. 2523 บัดนี้ครับ มีความพยายามที่จะทำรัฐประหาร โดยกลุ่มทหารของพันเอกสัน จิตรปฏิมา แต่พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ นายกรัฐมนตรี ณ ขณะนั้น ก็ได้กราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระราชวงศ์ ทรงแปรพระราชฐานไปประทับที่นครราชสีมา กองกำลังทหารจากกองทัพภาคที่ 2 นำโดยพันตรีอาทิตย์ กำลังเอก ได้เป็นกองกำลังหลักในการปราบกบฏลงในที่สุด หลังจากนั้น อดีตผู้บัญชาการกองทัพภาคที่ 2 หลายต่อหลายท่านครับ ก็ได้ก้าวเข้าสู่ตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกในเวลาต่อมาอีกหลายท่านหลายผู้หลายคนเด้ครับ เนื่องจากว่าเกิดความสำคัญทางยุทธศาสตร์ ปัจจุบันนี้นครราชสีมาก็ได้กลายเป็นศูนย์กลางการปกครองที่สำคัญรองจากกรุงเทพมหานคร ซึ่งก็ถือว่าเป็นประตูสู่ดินแดนอีสาน เป็นศูนย์กลางการคมนาคมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นอกจากนี้ก็ถือว่าเป็นที่ตั้งของกองฐานกำลังรบหลักของกองทัพบกไทย และกองทัพอากาศในปัจจุบันนี้ครับพี่น้องครับ นั่นคือเรื่องราวที่ไปที่มา ทุกสิ่งทุกอย่างของนครราชสีมาครับพี่น้องครับ จังหวัดนครราชสีมานั่นครับ เพิ่นมีคำขวัญประจำจังหวัดม่วนๆ เด้ครับ คำขวัญประจำจังหวัดนครราชสีมาของเพิ่นมีไว้บอกว่าจังซี่ครับ เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี มีโคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียนครับพี่น้องครับ จังหวัดนครราชสีมานี่เป็นจังหวัดใหญ่ครับ มีอาณาเขตติดต่อกับหลายจังหวัดนำกันครับ โดยเบี่ยงทางทิศเหนือนั้นไปจดกับจังหวัดชัยภูมิ จังหวัดขอนแก่น และจังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนเบี่ยงทางทิศตะวันออกนั้นก็ไปจดกับจังหวัดบุรีรัมย์ เบี่ยงทางทิศใต้ไปจดกับจังหวัดนครนายก จังหวัดปราจีนบุรี และจังหวัดสระแก้ว เบี่ยงทางทิศตะวันตกนั้นไปจดกับจังหวัดลพบุรี จังหวัดสระบุรี และจังหวัดนครนายกครับพี่น้องครับ ส่วนการปกครองของจังหวัดนครราชสีมานั้น ได้แบ่งการปกครองออกเป็น 32 อำเภอ 289 ตำบล 3,743 หมู่บ้านนำกันครับพี่น้องครับ อำเภอต่างๆ ของจังหวัดนครราชสีมา ที่มีอยู่ 32 อำเภอนั้น ก็ประกอบไปด้วย อำเภอเมืองนครราชสีมา อำเภอครบุรี อำเภอเสิงสาง อำเภอคง อำเภอบ้านเหลื่อม อำเภอจักราช อำเภอโชคชัย อำเภอด่านขุนทด อำเภอโนนไทย อำเภอโนนสูง อำเภอขามสะแกแสง อำเภอบัวใหญ่ อำเภอปะทาย อำเภอปักธงชัย อำเภอพิมาย อำเภอห้วยแถลง อำเภอชุมพวง อำเภอสูงเนิน อำเภอขามทะเลสอ อำเภอสีคิ้ว อำเภอปากช่อง อำเภอหนองบุญมาก อำเภอแก่งสนามนาง อำเภอโนนแดง อำเภอวังน้ำเขียว อำเภอเทพารักษ์ อำเภอเมืองยาง อำเภอพระทองคำ อำเภอลำทะเมนชัย อำเภอบัวลาย อำเภอสีดา และอำเภอเฉลิมพระเกียรติครับพี่น้องครับ โอ้ ใหญ่แฮงเนาะครับเนาะ จังหวัดนครราชสีมาของเฮาครับ พี่น้องบ้านเฮาครับ นั่นคือที่ไปที่มาทั้งเบิดทั้งมวลของจังหวัดนครราชสีมา หากแม่นมีข้อมูลส่วนใดส่วนหนึ่งที่ผมได้เว้าผ่านไปนั้นมีการตกหล่นไปส่วนใดส่วนหนึ่งก็ดีครับ ทางช่องมิสเตอร์มอสเมืองชุมแพของเฮา ก็ต้องกราบขออภัยมา ณ จุดนี้นำเด้อครับเด้อ อย่าลืมล่ะครับพี่น้องครับ ผมขอฝากช่องมิสเตอร์มอสเมืองชุมแพ ให้พี่น้องบ้านเฮาได้กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แชร์ไปหลายๆ สำหรับผู้ใดที่ต้องการอยากจะเฮียนฮู้ประวัติศาสตร์ต่างๆ ในชาติไทยของเฮา ก็พากันมาฟังนำกันหลายๆ ครับพี่น้องครับ และท้ายที่สุดนี้ครับ ผมอำนวยอวยพรให้พี่น้องบ้านเฮา สุขกายสำบายใจสู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อ จนกว่าเฮาสิกลับมาพ้อกันใหม่ มาฟังเรื่องราวต่างๆ ในโอกาสต่อไป สำหรับประวัติศาสตร์ชาติไทยของเฮา มื้อนี้ผมมอสเมืองชุมแพพร้อมกับช่อง ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ